สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการเิมบีทีวีแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม f c m ซ b i l e นะหรือว่าฟีฟ a านึงก็วันนี้ก็ผมก็จะมาเล่นในโหมดโหมดผู้จัดการนะครับโหมดผู้จัดการนะครับนี่ดูกันเลยนะครับน่าจะแรงด้วยแหละเราไปดูกันเลยนะครับทีมโหมดนี้ก็น่าจะแบบ ให้ดูอย่างเดียวนะเหมือนแบบให้บอดบอดเล่นหรือเปล่าอุ้ยเจอกับลิเวฟูล่ะไม่รู้จะไปรอดไหมต้องมาดูกันนะครับให้บอดเล่นครับเหมือนแบบเราเป็นผู้จัดการอะไรเงี้ยทีมผมครับโอ้ทีมเขามีหาเล่นด้วยโออเอทํามาก็มี ผมชุดขาวนะครับขาวเขียวนะครับนี่นโมนี่ไงอุ้ย,ยมออผ,มออผมอ้ยทีมผมยิงเข้าครับโอ้ยยังโหดอีกก็ไปหน่อย เนี่ยครับส่งวัานี่ปุ๊บแล้วหมูนี่ให้คนนี้ยิงนะ้วงปั่นขวาครับรดีดูกันต่อเลยนะครับอืมิงเขาก็โหมันยังไงเออยยังไงส่งนี่ชิปยิง <im> อึ้งเรียบร้อย,ยกินเราย,ยิงขลาะครับคามช้าครับนี่ซือฮาร์แลนฮาร์แลน ทีมเราลุมเลยอื่ออะไรตันไมาดูเฮ้ยเนเรายิงเข้าอยู่แล้วนะครับต่งย้อยไปตรงนู้นแล้วปุ้อฮุดยิงนีอสุดแรงจริง ฝั่งเขาก็เลี้ยงบอลส่งไปตรงมานะแย่งเล็นะเยยงรนะนะิยืดนั่นยืดตรงนี้ย้อยไปข้างคนนู้นนะฝั่งฝั่งซ้ายนั่นดึงยุ้ยยางคมคมมากนะยิงฮานูมันฆ <c oughs> ่าเกิือเขานะั่ เดี๋ยวก็ยิงนะตู้โอ้ยใส่โค้งใส่โค้งลงใส่ก้อยหรือเปล่าส่งไปนะครับชึบทีมเขาบุกมาทางนี้แล้วยังโลยังโลยวิ่งแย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 ่งเฮ้ยทีมเราเฮ้ยทีมเราสกัดไว้อยู่เลี้ยงล้อหนาอยู่นะครับ เลยเลยทีน่าส่งไปส่งมานะยิ่งยิ่งเออทีนี้หนตเป็นไฟนะครับอืมคนมงนึงไม่ได้ หมดครึ่งแรกนะครับทักครึ่งเนะเรายิงไปห้าศูนย์นะครับ,รค,รบครึ่งแรกทีมเรายิงไปห้าศูนย์ยังเลยยังเลยนี่ผมไม่ได้เล่นนะครับอันนี้บอดเล่นนะครับคือหมดผู้จัดการมันจะให้บอดเล่นนะเหมือนเราเป็นผู้จัดการทีมอะไรเงี้ยเอานี่<ง>ยันยันยันไปเลยไปชอ ตรงวันนี้อุ้ยรับไว้ได้ตรงแลมามงอุ้ยมงนิ้เกือบออกนะครับชิ้มงอุ้ยเกือบนะครับโอขครับได้ครับยังเลยยังเลยชิ้ ย <laughs> <ents> ังไงยังไงนั่นน่ะเออร์ลิงคันนั่นไม่แย่งเหรอแย่งหรอเขาเล่นเองไหมน่ย อุ้ยหืมันจักรยานอากาศจาังเล้วไม่เข้านะเฮ้ยโอหโกรับไว้โอ้กหอบแล้วส่งมาไม่มีใครเลยน้าสิ ต่งเขาบุกแล้วนะหมดเวลานะครับเราชนะนะนีน<ำ>ับชนะในห้าประตนะทีมเรา5ประตูต่อ0น,นี่นะครับ <laughs> 5ประตูต่อ0 โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สนุกสนานกันมา,ามพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็มาเล่นเกนเนม X4 Mobile ให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกลิปหน้าบายจ้าบายนะครับบายครับ